แชร์วิธีทำ portfolio เพื่อส่งสมัครงานและทำ Presentation เพื่อขายงานให้กับลูกค้า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Beerrtoshare ช่องที่จะแชร์เคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับการงานและการพัฒนาตัวเองสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีคนขอเข้ามาว่าอยากดูวิธีการทำ portfolio นะคะ แต่เราจะไม่ได้โชว์แค่วิธีการทำ portfolio นะคะ เราจะโชว์วิธีการทำ Presentation เพื่อเสนอขายงานลูกค้าสำหรับชาวฟรีแลนซ์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่การทำ portfolio กันเลยค่ะ ในที่นี้เราจะไม่ได้มาทำให้ดูตั้งแต่ต้นเลยนะคะ แต่เรามี template มาให้ทุกคนแล้วค่ะ ทุกคนสามารถไปที่ description ของเรานะคะ เราจะแปะลิงก์ template portfolio ของเราไว้นะคะ รวมถึง template Presentation สำหรับขายงานให้กับลูกค้าแล้วก็แปะไว้ให้ด้วยได้นะคะ ทุกคนสามารถนำ template นี้ไปใช้ได้เลย โดยเมื่อเราคลิกที่ลิงก์ portfolio ที่เราแปะไว้นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ทุกคนคลิกที่ use template for new design ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์นี้ก็จะเป็นของเราเลย ก็สามารถเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ชื่อเดิมที่เราให้นะคะ มันก็จะเป็นไฟล์แยกของเรามาเนาะ เรามาดูที่ตัวโครงสร้างของ portfolio ของเรากันเลยค่ะ หน้าแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นชื่อของเราหรือว่าปกของเราใครจะใส่รูปอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เราก็ทำเป็น mock up มาให้ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ สามารถเปลี่ยนคำเปลี่ยนดีไซน์ เปลี่ยนสีได้เลยนะคะ แต่หลักๆเราเนี่ยจะใส่ไปแค่นี้นะคะใน portfolio ของเราที่เราใช้งานจริงๆเนาะ อันนี้ก็สามารถใส่ชื่อของเราได้หรือใส่โลโก้ถ้าเรามีนะคะ ถ้าไม่มีก็สามารถ delete ออกได้เช่นกันค่ะคำหลังก็สามารถเปลี่ยนเป็นนามสกุลของเราก็ได้ แล้วตรงนี้เป็นชื่อของเราก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเมนูตรงนี้นะคะ เราใส่ลิงก์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ย export ออกไปส่งไปให้ลูกค้าดูหรือ HR ดูนะคะ เขาก็จะสามารถคลิกแล้วก็เขาจะเลื่อนไปหน้าที่เป็นเมนูตามนี้เลยค่ะ ต่อมาหน้าที่ 2 นะคะก็เป็น about นะคะ ก็เขียนคร่าวๆเกี่ยวกับเรา เราคือใคร เรามี passion ทางด้านไหน เราเรียนจบอะไรมา หรือว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ก็ได้นะคะ สามารถเขียนไปได้เลยเพื่อให้ HR หรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถใส่รูปได้ด้วยนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้เห็นหน้าค่าตาของเรานะคะ ถ้าไม่อยากใส่ใหญ่ก็ใส่เล็กๆก็ได้นะคะ ก็สามารถหดย่อตรงนี้ได้เลย ทุกคนสามารถปรับแต่ง template นี้ได้ตามใจต้องการเลยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็น work experience นะคะ ก็คือประสบการณ์การทำงานของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถลบตรงนี้ออกได้หรือเขียนไปได้ด้วยว่าโอเค ประสบการณ์ทำงานของเราทั้งหมดเนี่ยเรามีการทำงานทางด้านนี้มาแล้ว 7 ปีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากเกริ่นนำแต่ไม่มีก็สามารถลบออกได้เช่นกันค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพวกปี ที่เราทำงานแล้วก็ทำกับบริษัทอะไร แล้วก็ทำตำแหน่งอะไร แล้วก็เขียนคร่าวๆว่าตำแหน่งเนี้ยเราทำอะไรบ้าง เพื่อให้ลูกค้าหรือผู้ว่าจ้างเนี่ยเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าการทำงานของเราเนี่ยเรารับผิดชอบส่วนไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความตัดสินใจเนาะให้กับ HR ได้มากขึ้นว่าเอ้ยเรา match กับตำแหน่งนี้ไหมกับบริษัทนี้ไหมนะคะ ยิ่งถ้าเกิด HR เห็นว่าโอเค บริษัทนี้ relate กับบริษัทที่เรากำลังสมัครอยู่เนี่ย มันก็จะง่ายยิ่งขึ้นเนาะ ก็จะทำให้รู้ว่าโอเค อย่างน้อยๆนะคะ เรามีประสบการณ์ทางด้านนี้มาแล้วเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น job ที่2 job ที่ 3 ไล่มาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดใครเคยมีประสบการณ์แค่ครั้งเดียวเนี่ย ก็อาจจะใส่พวกฝึกงาน หรือว่าใส่เป็นพวกงานพาร์ทไทม์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้มันดูเยอะขึ้น เพื่อให้ประสบการณ์ของเราเนี่ยมีเยอะขึ้นแบบเหมือนผ่านอะไรมาเยอะขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าใครย้ายงานบ่อยก็สามารถ duplicate นะคะ ก็คือ copy ตรงนี้มาเลยนะคะ มันก็จะได้เป็นประสบการณ์การทำงาน 2 หน้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยเนาะ ถัดมานะคะก็จะเป็น portfolio นะคะ ก็คือแฟ้มสะสมผลงานของเรานั่นเองค่ะ ซึ่ง template ที่เราทำมาเนี่ยก็จะแยกเป็นโปรเจกต์เนาะ เป็นโปรเจกต์1โปรเจกต์2แล้วก็อันเนี้ยเราสามารถเขียนได้ด้วยว่าไอ้โปรเจกต์เหล่านี้เกี่ยวกับอะไร สมมุติว่าเราเนี่ยทำโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็มีโปรเจกต์ย่อยอีก เราก็สามารถเขียนอธิบายไว้ได้ว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ มันเป็นงานไหน มันมีความสำคัญอย่างไรนะคะ แล้วก็เรารับผิดชอบในด้านส่วนไหนบ้างนะคะ แล้วเข้ามาไส้ในเนี่ยเราก็อธิบายถึงโปรเจกต์ที่เราทำนะคะ อย่างเช่นเราออกแบบภาพนี้สำหรับงานนี้ใช้เพื่อสิ่งนี้เราทำคนเดียวไหมหรือทำกับใครบ้าง หรือว่ามันส่งผลต่อยอดบริษัทหรือว่าต่อ engagement ยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือใส่ result ให้เขาเห็นด้วยว่าโปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยเฮ้ยมันมีแบบผลลัพธ์นะ มันไม่ได้แค่ทำไปเฉยๆนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีน้อยก็ใส่เท่าที่มีนะคะ หรือถ้าเคยทำพวกงานอดิเรกขายของอะไรก็ใส่เข้าไปได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การทำงานของเราเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครมีมากกว่า 2 ก็สามารถใส่ 3 4 ไปได้นะคะ แล้วก็สามารถเหมือนเดิม duplicate เข้ามาอีกเป็น 5 6 ได้นะคะ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นเลยนะคะ และหน้าสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Contact เนาะว่า HR หรือว่าผู้ว่าจ้างสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ไหน อีเมลอะไร หรือมีเว็บไซต์ไหมนะคะ ก็สามารถใส่ได้ตรงนี้นะคะ ที่เราทำหลักๆเนี่ยก็จะมี 6 เพจนะคะที่เราแจกไปเนาะแต่ทุกคนสามารถทำเพิ่มหรือว่าลด หรือว่าจะเอาแค่นี้ก็ได้นะคะ เราคิดว่าแค่นี้มันก็ครอบคลุมแล้วนะคะสำหรับ portfolio เนาะเพราะว่าถ้าเยอะไป HR ก็จะมีความแบบ คือเหมือนเขาไม่ได้ดูเราคนเดียวอะคือเขาก็จะมี candidate คนอื่นเนี่ยมาให้พิจารณาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้กระชับที่สุดแล้วก็ครอบคลุมที่สุดให้เขารู้จักเราได้มากที่สุดนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Portfolio ค่ะ ถ้าใครอยากได้ template นี้ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ description นี้ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ เรามาต่อกันที่การทำ Presentation กันค่ะ การทำ Presentation เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมี Template มาแจกไว้เช่นกันที่ใต้ description นะคะ ซึ่งอันนี้เป็น Presentation ที่เราใช้งานจริง ๆ นะคะสำหรับการขายงานลูกค้าหรือว่านำเสนองานลูกค้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่เราแจกให้เนาะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่ use template for a new design ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดเข้ามาที่ template แล้วนะคะ template นี้ก็จะเป็นของเราทันทีโดยอัตโนมัติเนาะ ก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ มาส่วนของ Layout ค่ะ ซึ่ง Layout นี้นะคะเราใช้งานจริงนะคะ เสนอขาย service ให้ลูกค้าจริง ๆ นะคะ มันก็จะประกอบไปด้วยหน้าแรกเนาะ เราก็จะเขียนว่าไอ้สไลด์เนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ของเราก็จะเป็น content strategy for brand นะคะ ที่เราทำให้เขาหรือบริษัทที่เป็นลูกค้าของเรานั่นเองนะคะ เราสามารถใส่โลโก้ได้ ถ้าไม่ใส่ก็สามารถลบได้ ไอ้ตรงนี้เราก็จะใส่พวกข้อมูลติดต่อของเราไว้นะคะ ถ้าไม่ใส่ก็สามารถลบได้เช่นกัน หรืออยากเพิ่มเติมอะไรก็เพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะ และหน้าถัดมานะคะ เราก็จะเขียนประมาณว่า โอเคทำไมลูกค้าถึงจะต้องทำแบบ content strategy ใหม่ หรือ rebrand ใหม่ หรือทำ branding ใหม่ หรือออกแบบกราฟิกใหม่ประมาณนี้เนาะ เพื่ออะไรนะคะ แล้วก็จะเกริ่นไปคร่าวๆว่า โอเค ถ้าลูกค้าทำคอนเทนต์ใหม่เนี่ย opportunity มันจะเยอะขึ้นนะคะ มันจะมีแบบมียอดขายที่ดีมากขึ้น แล้วก็มีเว็บไซต์แบบมีการเคลื่อนไหวมากขึ้น แล้วก็แบบเหมือนมีคนเข้ามารับชมมากขึ้นประมาณนี้ ถ้าลูกค้าเนี่ยให้เราทำ content strategy ให้เนาะ ถัดมานะคะเราก็จะทำ brand positioning ให้ลูกค้านะคะ ซึ่งก่อนทำ brand positioning เราอาจจะ capture แบรนด์อันเก่าของลูกค้ามาได้นะคะ ในกรณีที่เราอยากให้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะว่าถ้าเรามาทำ brand positioning ให้เขาเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะคะ หมายถึงว่าใน mood and tone ของอันใหม่ที่ลูกค้าจะมาจ้างเรานะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยมีเพจอยู่แล้วมีเว็บไซต์อยู่แล้ว แต่ในกรณีที่ลูกค้าไม่มีเราก็สามารถเหมือน mock up มาให้ลูกค้าได้เลยว่าโอเคโซเชียลมีเดียลูกค้าจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในเพจของลูกค้าเนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบพวก Product ก็จะเป็นประมาณนี้ มีไลฟ์สไตล์แทรกด้วย มีโปรโมชั่นแทรกด้วยต่างๆ ก็ว่าไปนะคะ ซึ่งสามารถเพิ่มลดหน้าได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีไอเดียมากกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะนำเสนอให้ลูกค้าเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแทรกด้วยหน้า Content Plan เนาะ ซึ่งเราอาจจะเขียนเกริ่นๆว่า Content Plan คืออะไร มันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ อยากได้หน้านี้ก็ข้ามไปเลยนะคะ จริงๆ หน้านี้แบบมันเหมือนกับว่าเป็นหน้าคั่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา Content Pillar เนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นแบบสไตล์ตัวเองได้นะคะ หรือถ้าไม่อยากได้ก็สามารถ delete page ได้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็น Content Pillar นะคะ Content Pillar นะคะ ก็คือ mood and tone ของ Content นะคะ อย่างเช่น สมมุติเราขายกระเป๋าเนี่ย เราก็ควรจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ product sales นะคะ หรือว่าเป็นโปรโมชั่นกระเป๋าซื้อกระเป๋าใบใหญ่แถมกระเป๋าใบเล็กอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น lifestyle review เนาะ อย่างเช่นรีวิวจากลูกค้าหรือว่าเป็นเราเอากระเป๋าออกไปถ่ายนอกสถานที่เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจนะคะ ว่าเอ้ยอยากได้กระเป๋าเราอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า Content Pillar เนาะ เราก็จะทำไปให้ลูกค้าดูด้วยว่าแบรนด์ของลูกค้าเนี่ยต้องการคอนเทนต์ mood and tone แบบไหนบ้างนะคะ มาต่อกันที่ Timeline นะคะ อันนี้จะอิงจากลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมีเพจเลยนะคะ ซึ่งการ planning เนี่ย เราก็จะ plan ยาวๆไป 4 เดือนหรือว่าเป็น quarter เลยนะคะ 3 เดือน 4 เดือนเนาะ เพื่อที่ว่าจะต้องแบบไปถ่ายรูป จะต้องอัปเดตข้อมูล รวบรวมข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ มันจะใช้เวลานะคะทุกคน คือจริงๆอะถ้าเกิดจะให้แบบสวยๆ ก็จะประมาณ 2 เดือน 3 เดือนก็ได้ในกรณีที่ลูกค้าแบบเหมือนรีบนะคะ แล้วก็แต่ระหว่าง planning เนี่ยเราก็จะ launch ไปด้วยนะคะ ซึ่งโอเคเราจะเริ่มโพสต์คอนเทนต์ไปแล้ว จากนั้นนะคะมันก็จะเป็นการ maintenance ก็คือลูกค้าสามารถให้เรา maintenance ได้ อย่างเช่นโพสต์คอนเทนต์ลงหรือว่าให้เราดูแลเพจให้นะคะ หรือลูกค้าจะเอาไปดูแลเองก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะไทม์ไลน์มีอะไรก็สามารถใส่ได้ สามารถใส่แยกได้อีกเยอะเลยนะคะ ว่าเราจะทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง เพื่อลูกค้าจะได้เห็นว่าโอเค ใน 1 ปีเนี่ยหรือว่าใน 1 เดือนเนี่ยเราจะทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง ถัดมานะคะก็จะเป็น budget ค่ะ budget ก็คือเราเนี่ยก็บอกลูกค้าไปเลยว่าโอเค Content Plan เท่าไหร่ Content Creation เท่าไหร่ Social Media Maintenance เท่าไหร่ Monthly Report เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆ แล้วสามารถทำ2 budget ให้ลูกค้าเลือกได้ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจเนาะ ก็คือจะรวมทั้งหมดนะคะ แต่ก็สามารถแยกได้ด้วยเช่นกันว่า โอเค ถ้าลูกค้าอยากได้แค่Social Media Maintenance สมมุติว่าลูกค้าอยากให้เราเป็นแอดมินเนี่ย ลูกค้าสามารถจ่ายเท่านี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถทำ budget ได้แบบ 2 แบบเลยนะคะ ก็แค่ duplicate ไปแล้วก็อันนึงเป็นรวมไปเลยต้องใส่ราคาย่อยตรงนี้ใส่ราคารวมไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ quantity อันเดียวเลย สมมุติว่าแบบมีประมาณ 10 content ก็ใส่ 10 content ไปเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากทำเป็นย่อยก็ใช้ template นี้ได้เลยนะคะ จริงๆ ส่วนใหญ่แล้วอะ monthly report เนี่ยเราจะแถมให้กับ Social Media Admin นะคะ แต่ว่าพวก Content Plan Content Creation เนี่ยเราไม่ได้ทำให้นะคะ ถัดมาก็อาจจะใส่พวกทีมหน่อยว่าโอเค ทีมเรามีใครบ้าง หรือถ้ามีแค่เราก็อาจจะใส่ about เราเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็แปะลิงก์ portfolio ที่เราทำเมื่อกี้ไปเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไปดูโปรไฟล์ของเราได้นะคะ และถัดมาก็จะเป็นหน้าจบค่ะ ก็ใส่ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ข้อมูลติดต่อนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าซ้ำกับข้างบน สามารถลบข้างบน หรือว่าลบข้างล่างได้นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิธีการทำ portfolio รวมถึงทำ Presentation เพื่อเสนอขายงานให้กับลูกค้านะคะ รวมถึงเพื่อใช้ไว้สมัครงานไม่ว่าจะเป็นงาน full time หรืองาน freelance นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้หลังจากดูวิดีโอนี้จบนะคะ ถ้าเกิดใครยังสงสัยยังงงตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ แน่นอนว่าเราก็มีลิงก์ template ของ Portfolio แล้วก็ Presentation สำหรับนำเสนอลูกค้านะคะไว้ที่ description แล้วนะคะ ใครต้องการก็สามารถใช้ template ของเราได้ฟรีเลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย